รีวิวค่ะ รีวิวขวดนมแมวนะคะ ขวดนมลูกแมว ราคากล่องนี้ซื้อจากราคา 69 บาทนะคะ ราคาซื้อจากร้านยุติธรรมเภสัช ในกล่องนะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีขวดนมแมวน้อยนะคะ แล้วก็มีจุก แล้วก็มีแปรงล้างนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้น้องแมวตัวเล็กๆ ดูดนมกันนะคะ อันนี้เป็นขวดนมนะคะ ขวดนมขนาดกี่ออนซ์นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวแล้วเดี๋ยวก็จะมาให้น้องแมวนะคะ ได้ดูดนมในขวดนี้ เดี๋ยวจะป้อนนมน้องแมวนะคะ แมวตัวเล็กดูสิคะ แมวตัวเล็กมากเลย จะเดือนหนึ่งละ แม่แมวน่าจะ แม่สายฟ้านะคะ น่าจะน้ำนมไม่พอที่จะให้ลูกกิน ตอนนี้ก็ออกมาเดินได้แล้ว